สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มากินก๋วยจั๊บนำกันค่ะทุกคน ได้ต้มก๋วยจั๊บ เราปรุงเรียบร้อย อันนี้เป็นก๋วยจั๊บตีนไก่ ตีนไก่ใส่เลือดด้วยค่ะ อันนี้คือตะกร้าผักเฮา มันย่อย <laughs> มากินก๋วยจั๊บนำกันค่ะ แซ่บ หมูเด้ง ก๋วยจั๊บรวม ใส่ตีนไก่ หมูเด้ง เลือด หมูยอ ผักเฮา เต็มปากเต็มคำ ใส่มือค่ะ อันนี้เป็นซุปเปอร์ตีนไก่ เอากระดูกออกเด้อทุกคน ตะกร้าผัก เอาไปต้มซุปเปอร์ตีนไก่เนาะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ ผักสลัด ผักสลัดกรอบเนาะเนาะ อะไรเนี่ย กระดูกออก เลือดค่ะ แซ่บผักอันนี้ มันบ่ขม ถ้าขมนี่กินบ่ได้เลยทุกคน ถ้าขม ผักอิหยังขมๆ นี่บ่ค่อยกิน กินได้อยู่แต่ว่าสิบ่ค่อยกิน <laughs> คือผู้เฒ่าว่า หวานเป็นลม ขมเป็นยา แต่นี่สิบ่ค่อยมัก แต่ว่าก็กินได้อยู่ กินได้หน่อยๆ คืออันพวก อิหยังวะ มะระจั่งซี้ ก๋วยเตี๋ยวมะระนี่ บ่เอามะระเด้ กรอบแฮงทุกคน ซดน้ำ แซ่บ หมูเด้งจ้ะ ก๋วยจั๊บมันกินฮ้อนๆ แซ่บ แต่ซื้อแล้วบ่กินนี่ ซื้อแล้วเอาไว้นี่ มันจะอืดอะทุกคน เฮาซื้อแล้วก็กินเลย มันจะเป็นเส้นสวยงาม แล้วก็น่ากิน ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ